ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเช่นเคยเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ สุดสัปดาห์แบบนี้ครับคุณผู้ฟังสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วครับที่เราได้มีการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องหลักจากตามจิตวิทยาครับเกี่ยวเรื่องความรักครับคุณผู้ฟังในเรื่องของการสังเกตพฤติกรรมบางอย่างสำหรับเพศตรงข้ามนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายเองเนี่ยว่าจะมีความรักกับเราจริงหรือไม่ในส่วนของสุดสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ฟังเราจะมีเรื่องต่อเนื่องกันเช่นเดียวกันในการสังเกตนะครับว่าคนที่อยู่ตรงข้ามเราหรือว่าคู่ที่อยู่ตรงข้ามเราเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายนะครับว่าเขารักเราจริงหรือไม่นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหลักการนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ถูกนะครับคุณผู้ฟังเราลองมาฟังกันก่อนนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันสามารถบ่งบอกพฤติกรรมบางอย่างได้หรือไม่และรวมไปถึงนะครับมันสามารถนะครับนำไปสังเกตในส่วนของผู้ชายหรือว่าเพศตรงข้ามได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ในครั้งนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องหลักการจิตวิทยาความรักครับอาจารย์ผมเชื่อว่าหลายๆคนเองเนี่ยก็ได้รับความสนใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นข้อถกเถียงแล้วกันอาจารย์แบบว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ว่าพฤติกรรมอ๋อผู้ชายเราไม่ใช่เป็นคนแบบนี้นะหรือว่าการเข้าข้างก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ได้มีการพูดคุยกันเช่นเดียวกันสัปดาห์นี้ครับอาจารย์วิธีการในการสังเกตล่ะครับกับเพศตรงข้ามเนี่ยเป็นอย่างไรครับอาจารย์
ค่ะ เมื่อเรานะคะพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้นนะคะ หลายๆคนค่ะก็อาจจะสงสัยนะคะว่าในเวลาที่เราเดทกับใครคนใดคนหนึ่งอยู่ค่ะ เราก็อาจจะอยากรู้นะคะว่าคนที่เราออกเดทนั้นนะคะ มีความคิดตรงกันหรือไม่นะคะต้องการแค่ความสัมพันธ์ระยะสั้นหรือว่าระยะยาวค่ะ
ครับ
ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่รู้แน่ชัดเนาะหรือว่าไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่เราสามารถสังเกตได้ค่ะแต่วันนี้เราจะมาบอกนะคะว่าเราจะสามารถดูสัญญาณอะไรนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ลึกซึ้งที่สามารถที่จะบอกว่าคนที่เรากำลังเดทค่ะ ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงๆจังๆกับเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราก็สามารถสังเกตค่ะ หรือว่าจับนะคะสัญญาณค่ะ ว่าพวกเขาเนี่ยมองหาอะไรที่จริงจังหรือว่ามองหาในการที่จะคบเรานะคะ ไปถึงอนาคตหรือว่าแค่อยากจะคบเราเพียงชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่าเพื่อเซ็กเท่านั้นนะคะ
เป็นคำถามที่ดีนะครับบางคนเขา อาจจะมีความรักแต่ในเรื่องของอนาคตที่จะเป็นแบบการใช้ชีวิตคู่ครองไปจนตลอดเลยเนี่ยอาจจะมีแบ่งว่าแบบคนนี้คบแค่ช่วงหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าอีกคนนึงจะเป็นแบบฉันมั่นใจคนนี้แหละว่าจะคบคนนี้ไปตลอดชีวิตอยากให้อาจารย์เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าวิธีการในการแบ่งแยกแล้วก็วิธีการในการสังเกตเนี่ยทำอย่างไรครับอาจารย์
ค่ะเทเลซาแฮริงส์นะคะซึ่งเป็นนักบำบัดด้านครอบครัวค่ะ
ครับ
เขาก็มีการพูดนะคะถึงเรื่องของประเด็นนะคะที่เราสามารถจะสังเกตได้ค่ะเขาบอกว่า ถ้าเขาเนี่ยพยายามที่จะหาเวลาให้เราค่ะมันก็จะสะท้อนความสนใจนะคะที่มีต่อเราหรือว่ามองหานะคะความสัมพันธ์ที่จริงจังค่ะแต่ถ้าเขาเนี่ยไม่พยายามที่จะหาเวลาให้เราเลยอะไรเงี้ยนะคะเขาก็อาจจะไม่ได้สนใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่จริงจังมากนักค่ะ
ครับ
ซึ่งคริสเจระพิสนะคะเขาก็เป็นนักจิตวิทยาค่ะเขาก็บอกว่าถ้าใครสักคนค่ะที่กำลังมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังค่ะเขามักจะให้ความสำคัญกับคนที่เขากำลังเดทอยู่นะคะถ้าเขาไม่ได้แสดงอะไรที่ให้ความสำคัญกับคุณเลยนะคะเขาก็อาจจะไม่จริงจังอย่างที่คุณคิดค่ะเช่นคู่เดทเนี่ยนะคะทำตัวเหมือนกับว่าเรา available ตลอดเวลา เราว่างตลอดนะคะอยู่ดีๆแบบก็โทรมาบอกว่าว่างไหมนะคะนัดเจอกันตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมโดยที่แบบการนัดเนี่ยไม่ได้มีการ plan ไม่ได้มีการวางแผนนะคะมันก็อาจจะสะท้อนได้ว่าเขาไม่ได้จริงจังกับเรามากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
เพราะว่าถ้าคนืที่เขาจริงจังกับเราเนี่ยค่ะเขาจะต้อง
ม
plan ล่วงหน้าเขาจะต้องนัดเราล่วงหน้านะคะเขาจะต้องมีการวางแผนว่าจะไปกินร้านไหนนะคะหรือว่าไปทานกาแฟที่ไหนในวันหนึ่งเขาจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกค่ะขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของแต่ละคนแต่ว่าบางคนเนี่ยค่ะเขาก็จะต้องมีการ plan ล่วงหน้าว่าจะต้องไปกินร้านนี้นะจะต้องไปรับประทานกาแฟร้านนี้นะจะมีกิจกรรมอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับเรานั่นเองค่ะ
อืมแต่ถ้าสมมุติเป็นเพศตรงข้ามหรือว่าเป็นผู้ชายที่ถ้าภาษาปัจจุบันนะครับเรียกว่าเป็นสายชิลเหรอครับอาจารย์ว่าแบบอ่ะไปร้านไหนก็ได้ว่ามาเลยหรือว่าเราลองไปแบบไปร้านชิคๆอะไรอย่างนี้ไหมเราสะดวกไหมไปด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับอาจารย์
ถึงบอกไงคะว่าบางครั้งเนี่ยบางคนก็อาจจะเป็นสายชิลแต่สิ่งที่สำคัญค่ะคือเขาก็จะต้องมีการเช็คนะคะหรือว่ามีการดูสักนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรคร่าวๆร่วมกันไม่ใช่แค่ว่าให้เราเป็นคนฝ่ายนัดเป็นคนฝ่าย plan อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันก็ต้องดูอีกว่าพฤติกรรมต่อมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรไหมครับถ้าสมมติเบื้องต้นเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าถ้าเขาไม่ได้เกิดการนัดเราก่อนหรือว่าอยู่ๆก็มาถามมาเลยว่าวันนี้ว่างไหมไปที่นี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราก็จะต้องสังเกตให้ลึกซึ้งเหมือนกันค่ะหรือว่าบางครั้งเนี่ยนะคะเขาก็ไม่เคยพูดถึงคนในครอบครัวของเขาเลย
ครับ
นะคะ หรือว่าไม่เคยแบบพยายามที่จะสะท้อนให้เห็นว่าเข้าใจคนในครอบครัวเขาไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะสะท้อนว่าเขาไม่ได้มีความต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับเรานะคะ หรือว่าไม่ต้องการที่จะมีอนาคตร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็ไม่พาเราไปเจอพ่อแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจงใจนะคะ
อืม
ที่จะไม่เล่าอะไรในเรื่องส่วนตัวให้เราฟังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณนะคะที่สะท้อนให้เห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้วางแผนในอนาคตร่วมกับเรา
สิ่งที่อาจารย์พูดมาที่ตามหลักการนะครับก็คือ1คือเขาไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวให้เราฟังเลยและรวมไปถึงเรื่องส่วนตัวบางอย่างเนี่ยเขาก็มีการปกปิดโดยที่แบบไม่กล้าที่จะเปิดให้เราฟังและรวมไปถึงในเรื่องของพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ได้มีการ plan ล่วงหน้าไม่ได้มีการบอกล่วงหน้าว่าแบบอยากจะพาเราไปที่นี่ที่นี่และสะดวกไหมแต่กลับกลายเป็นว่าเขามาบอกโดยการที่ว่าแบบทันทีทันใดและจะไปเวลานั้นเลยถูกต้องไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็เป็นประเด็นนะคะ ที่สะท้อนได้ว่าเขาอาจจะมีโลกสองใบก็ได้
อา
นะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบเขาอาจจะมีการไม่พูดอะไรเลยนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะหลุดพูดอะไรมาที่เขาเคยพูดมาแล้ว แล้วมันไม่ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ให้เรารู้อะไรเลยดีกว่า
ครับ
หรือว่าบอกว่ากิจวัตรประจำวันเนี่ยของเขาเนี่ยทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
เราอาจจะเป็นแค่หนึ่งในบรรดากิ๊กของเขาก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าสมมติเราอยากรู้จนเกินไปมันจะกลายเป็นว่าเราแบบไปยุ่งในส่วนของชีวิตเขามากจนเกินไปไหมครับอาจารย์หรือว่าเราควรอยู่เฉยๆและให้เขาบอกดีกว่าครับ
จริงๆนะคะ เราอยู่เฉยๆให้เขาแสดงออกมาเองดีกว่าค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่พูดอะไรในเรื่องชีวิตส่วนตัวกิจกรรมชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าพ่อแม่ครอบครัวของเขาเนี่ยให้เราฟังเลยนะคะ หรือแม้แต่ Facebook นะคะ ก็ยังไม่มีเราอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า Instagram หรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราสามารถจับสัญญาณได้ค่ะ แล้วเราก็ควรถอยออกมาตั้งหลักนะคะ ถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงๆจังๆกับใครสักคนหนึ่ง แล้วเราคิดว่าเขาไม่ได้คิดแบบเดียวกับเรา
ครับแล้วแสดงว่าถ้าสมมติเป็นเรื่องของตามหลักการเองอย่างที่อาจารย์พูดมามันก็สามารถจับสังเกตแล้วก็ดูพฤติกรรมของคนตรงข้ามได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ นักจิตบำบัดนะคะ ที่ชื่อว่า Herrings ค่ะ เขาก็กล่าวว่าผู้คนเนี่ยถ้ารักใครจริงๆเนี่ยค่ะ เขาจะต้องการรวมเราค่ะ ชีวิตประจำวันหรือว่ากิจกรรมของพวกเขาหรือว่าคนรอบตัวพวกเขา เช่น เวลาที่เขาไปทานข้าวกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ควรที่จะชวนเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเวลาที่เขาไปออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมของตัวเองเนี่ยค่ะเขาก็น่าจะถามเราว่าเราอยากจะไปทำกับเขาด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
เขาจะถามโดยที่ไม่ลังเลเลย แล้วเขาก็จะแนะนำเราให้คนรอบตัวเนี่ยค่ะ เขารู้จักเรา นะคะโดยที่เขาไม่ลังเลค่ะแต่ถ้าเขาเนี่ยเจอกับเราสองคนมาเจอที่บ้านหรือว่าที่ที่มันเป็นแบบที่ระโหฐานหรือว่าที่ปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็สะท้อนให้เห็นค่ะว่าเขาอาจจะแบบไม่ต้องการที่จะพาเราออกไปเจอใครไม่ต้องการให้คนรอบตัวหรือใครก็ตามเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่าเขาอาจจะมีโลก2ใบ3ใบ4ใบก็ได้
แล้วในอย่างในส่วนของพฤติกรรมสำหรับคนที่เป็นคนตั้งรับล่ะครับอาจารย์ถ้าหากเราสัมผัสสัญญาณเหล่านั้นได้แล้วอ่ะแล้วเรายังรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าที่ไม่ค่อยที่จะบอกหรือว่าเราควรที่จะถามฝ่ายตรงข้ามไหมครับว่าเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
คือมันก็ขึ้นอยู่กับเราคบกันมาหรือว่าคุยกันมาแค่ไหนค่ะ
อืม
สมมุติว่าถ้าเราคุยกันมาสักพักนึงแล้วไม่ใช่ว่าวันสองวันแรกแล้วก็ไปถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่มันก็มีบางคนที่แบบว่าเขาหาความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วเขาอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็อาจจะถามเลยก็ได้ว่าตกลงคุณจริงจังกับฉันหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่จริงจังก็เชิญออกช่องสองได้เลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
แต่ว่า บางคนก็อาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่าไปถามเขาวันสองวันแรกเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาคุยกับเราได้ไหมเขาคบเราได้ไหมเขาคบกับครอบครัวของเราได้ไหมเขาอาจจะยังตอบไม่ได้ค่ะว่าเขาอยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะดูว่าเขาเริ่มที่จะสนิทกับเรามากขึ้นไหมแล้วก็อาจจะถามก็ได้
อืม ครับ
แต่ว่าบางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีนิสัยโกหกหรือว่าชอบ please ให้คู่ของตัวเองเนี่ยพอใจก็จะบอกว่าฉันรักเธอสิฉันจริงจังกับเธอสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเขาอาจจะพูดให้มันผ่านๆไปก็ได้ให้มันจบๆไป
อืม ก็จริงนะครับอย่างที่อาจารย์ว่ามาว่าระยะเวลาหรือว่าความสำคัญของคนเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันออกไปช่วงอายุช่วงวัยเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะมีการกล้าถามหรือว่าไม่กล้าถามบางคนเองก็มีพฤติกรรมที่แบบตรงไปตรงมามากจนเกินไปจนบางทีเพศตรงข้ามเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะต้องทำตัวยังไงนะหรือว่าตอบคำถามไปแบบส่งๆเพื่อให้ยังได้รักษาในเรื่องของ conversation ที่จะคุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเมื่อเราค่ะต้องการที่จะจริงจังกับใครสักคนค่ะเราก็จะต้องวางแผนในชีวิตประจำวันค่ะร่วมกับเขานะคะอาจจะชวนเรามาอยู่ด้วยกันหรือว่าพูดคุยถึงการแต่งงานพูดคุยว่ามีอะไรบ้างที่เรารับได้เรารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่าเต็มใจที่จะใช้เวลาว่างของเขาเช่นวางแผนวันหยุดวางแผน long holiday กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งก็สะท้อนนะคะหรือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะว่าเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเขานั่นเองค่ะแต่ถ้าแผนทุกอย่างของเขาเนี่ยไม่มีเราปรากฏอยู่ในนั้นเลยค่ะมันก็อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าในใจของเขาเนี่ยไม่ได้มีคุณอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะนักบำบัดเรื่องการแต่งงานค่ะที่ว่าไฮดี้แม็กบินค่ะเขาก็มีการบอกนะคะว่าคนที่กำลังเดทอยู่เนี่ยค่ะถ้าเขาดูวอกแวกนะคะเมื่ออยู่กับเราค่ะก็เป็นสัญญาณที่ชี้ว่าเขาไม่มีความสัมพันธ์หรือว่าไม่ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์แบบ long term กับเรา
อืม
นะคะ
แล้วในส่วนของระยะเวลาของแต่ละคนนะครับอาจารย์บางคนเขาก็อาจจะมองว่า3เดือนโอเค6เดือนโอเคปีหนึ่ง2ปีบางคนอาจจะคุยกันเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แบบเนี้ยมันก็ใช้หลักการตรงนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับอาจารย์
มันก็ขึ้นอยู่กับ comfortable เนาะหรือว่าความรู้สึกที่ตัวเองรู้สึกสบายใจ
อืม ครับ
อย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะมองว่าอาจารย์จะมี comfortable มากขึ้นถ้าแบบคุยกันสัก8 เดือน
อาจารย์อันนี้คือหลักการของอาจารย์นะ
หรือถ้าอย่างมากๆก็คือมากกว่า3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เราคุยเนี่ยเรารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เพราะเราจะรู้สึกแบบว่ายังไม่สนิทใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะมันก็เป็นเรื่องที่มันบอกไม่ได้ชัดเจนนะคะว่ามันควรจะกี่เดือนแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงแรกของเดทค่ะแน่นอนว่ามันอาจจะถูกในเรื่องของฮอร์โมนหลายๆอย่างเช่นความหลงไหลนะคะปาโดมีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าช่วงที่เราเรียกว่าเป็นช่วงคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเมื่อเราคบกันระยะเวลานานขึ้นเราจะต้องมีการสังเกตค่ะว่าเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่จืดจางไปหรือเปล่านะคะเมื่อคบกันในระยะเวลาที่นานขึ้น
ครับ
นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยนะคะพอคบนานๆเนี่ยไม่ตอบเมสเสจแล้ว
อา
นะคะหรือว่าไม่รับโทรศัพท์และอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็แสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้วางแผนที่จะคบกับเราอย่างจริงจังนะคะหรือว่าแบบนัดกันแล้วก็เลื่อนแผนหรือว่า cancel อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไม่ตอบข้อความไม่รับโทรศัพท์จัด prioritize ในการรับโทรศัพท์คนอื่นก่อนเราอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่าไม่มีการลงทุนอะไรเลยในความสัมพันธ์ไปไหนให้เราจ่ายตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์นะนี่ขอบอกคุณผู้หญิงเลยว่าความสัมพันธ์นะคะคือการแชร์
ครับ
อย่าไปคิดว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะต้องออกให้เราอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะจริงๆแล้วว่าเราแชร์ในเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าเขา offer ที่จะเลี้ยงเราเราอาจจะ offer ที่จะเลี้ยงกาแฟเขาก็ได้หรือว่าเขาซื้อของอันนี้ให้เราเราอาจจะตอบแทนในการซื้อของตอบแทนเขาบ้างอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าการที่ดูแลเขาในเรื่องอื่นๆเล็กๆน้อยๆเช่นการสั่ง LINE MAN สั่งกาแฟให้เขาอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้มีราคาแพงมากมายค่ะมันก็สะท้อนให้ผู้ชายเขาเห็นเหมือนกันนะคะว่าเราแคร์เราใส่ใจ นะคะไม่ใช่แค่ว่าเธอจะต้องทุ่มเทหรือว่าเธอจะต้องเพย์หรือเป็นสายเปย์ฉันอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับแล้วในส่วนของคนที่ถ้าสมมุติเขาแสดงเรื่องของพฤติกรรมการเป็นตัวเองตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันที่เขายังคบยังหากันอยู่เนี่ยอาจารย์โดยที่แบบโอเคแหละเรื่องของการตอบแชทหรือว่าการโทรก็เป็นระยะเวลาหนึ่งอย่างเช่นการทำพฤติกรรมที่มีความเสมอต้นเสมอปลายมีการแชร์กันทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์ได้พูดมาเนี่ยเขาทำหมดเลยแต่ในเรื่องของการเป็นตัวเองบางอย่างที่เขายังจะมี comfort zone ของเขาเองอย่างเงี้ยครับอาจารย์
จริงๆอ่ะในหลักจิตวิทยานะคะทุกคนเนี่ยค่ะเขาก็จะต้องมีสเปซนะ
ครับ
อย่าไปคิดว่าโลกของเรากับโลกของเขามันจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
อา
นะคะทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีสเปซเป็นของตัวเองอย่างตัวอาจารย์เองอาจารย์ก็จะชอบที่มีสเปซเป็นของตัวเองเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า ถ้าเราเจออันไหนที่เราสามารถแชร์ร่วมกันได้อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่รีรอหรือว่าไม่ลังเลที่ชวนเราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
นะคะใน space ของเขาเพราะฉะนั้นมันควรจะมี space ตรงกลางที่มัน intersect กันนะคะแล้วก็มี space หนึ่งที่มันเป็นของเราด้วยมี space หนึ่งที่เป็นของเขาด้วยมันไม่ใช่ว่าเรากับเขามันจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ช่องว่างอะค่ะในการคบหากันนะก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องแบบว่าละเลยหรือเพิกเฉยต่อคำขอและแฟนของเราหรือว่าแผนการที่เรามีการวางแผน
ครับ
หรือว่าแผนที่แฟนมีการวางแผนให้เรา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการนะคะเวลาจากเราเนี่ยเราก็พร้อมที่จะให้เขาหรือถ้าเราไม่ว่างเราก็พร้อมที่จะจัดเวลามาคุยกับเขานั่นก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาเริ่มที่จะต้องการมีความสัมพันธ์ที่จริง
อืแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันก็อย่างที่ผมว่าไปในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วคือทัศนคติของคนเรื่องของการเข้าใจซึ่งกันและกันเรื่องของการเคารพซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งพื้นฐานที่จะสามารถสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ยนะคะมันก็บอกให้เราเห็นได้เหมือนกันนะคะว่าความสัมพันธ์ในปัจจุบันหรือว่าอนาคตเนี่ยมันเป็นแบบไหน
อืม
คุณอาจจะสอบถามถ้าคุณอยากรู้คุณอาจจะไม่ได้สอบถามจากเขาโดยตรงก็ได้
ครับ
คุณอาจจะถามจากเพื่อนหรือคนรอบตัวของเขาก็ได้ว่า
ครับ
เขามีวิธีปฏิบัติกับคนรักในอดีตของเขาอย่างไร
ครับ
นะคะมันก็อาจจะสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะเราก็คือต้องการความรักค่ะก็คือต้องการความเข้าใจ นะคะเราก็ต้องการการให้เกียรติกัน
อืม ครับ
แล้วในบางครั้งค่ะเขาอาจจะทำอะไรที่เราไม่ถูกใจบ้างอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็ต้องรู้จักที่จะให้อภัย
อืม
บางทีเนี่ยมันไม่มีใครหรอกค่ะที่จะทำตามที่เราคาดหวังไว้ได้ตลอดเวลา
ครับ
เราเลี้ยงมาไม่เหมือนกันเติบโตไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นความรักที่ดีค่ะมันก็ต้องความรักที่อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจแล้วก็ให้อภัยต่อกันด้วย
อืม อืม ครับผมอย่างที่อาจารย์พูดมาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนหลายๆคนเข้าใจนะครับว่าเรื่องความสัมพันธ์ในการเติบโตมาในสังคมปัจจุบันเองเนี่ยเราก็อย่างที่โบราณเขาว่าแบบเติบโตมาร้อยพ่อพันแม่ทัศนคติบางอย่างของคนเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกันซะเสมอไปแต่เรื่องของการรับฟังเองเรื่องของการเข้าใจเรื่องของการที่เราลองที่หาหลักการและเหตุผลบางอย่างที่จะมาช่วยในการตัดสินใจบางอย่างโดยที่ตัดในเรื่องของอารมณ์ความโกรธความที่จะมีอาการหึงหวงหรือว่าอาการบางอย่างเหล่านี้ออกไปแล้วลองรับฟังกันจริงว่าสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามต้องการหรือว่าตัวเราเองต้องการเนี่ยคืออะไรแล้วมันสามารถมา merge กันได้ไหมถ้าหากมันทำความเข้าใจกันตั้งแต่เบื้องต้นหรือว่าได้มีการทำความเข้าใจในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นผมก็เชื่อว่ามันก็สามารถสร้างสัมพันธ์ที่ดีที่จะสามารถทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ได้เป็น long relationship ต่อไปเรื่อยๆยาวๆและเหมือนหลายๆคู่นะครับผมชอบดูบางอย่างนะครับในเรื่องของคนเมืองนอกแล้วก็คนไทยที่เขาสามารถคบกันจนแบบอายุ90หรือว่าอายุแบบ100ปีเนี่ยซึ่งผมมองว่าความสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ยมันค่อนข้างน่ารักมากๆในสังคมเมื่อก่อนนะครับที่ยังไม่มีเทคโนโลยีมันทำให้คนเราเองเนี่ยได้มี reaction หรือว่ามีการปฏิบัติตัวในการให้เกียรติกันค่อนข้างพอสมควรแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการสื่อสารบางอย่างเองมันได้เกิดการรับฟังกันจริงๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่บนพื้นฐานของความสัมพันธ์แล้วก็บนพื้นฐานของสิ่งที่เราต้องการอย่างทุกคนอย่างแน่นอนนั่นเองซึ่งอย่างที่อาจารย์พูดมาเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเองที่ฟังอยู่ครับมันก็สามารถนำไปปรับใช้แล้วก็ทำความเข้าใจกับคนข้างๆเราได้อย่างเสมอนะครับอยากให้อาจารย์ฝากถึงความสัมพันธ์ในปัจจุบันหน่อยอาจารย์ในยุคของดิจิทัลแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะมีการชั่งใจอะไรไหมหรือว่าเราควรที่จะมีการเปิดรับฟังเราควรที่จะมีการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในปัจจุบันให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
จริงๆแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างนะคะ บางทีเรื่องที่อาจารย์พูดมาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นแค่สัญญาณบางสัญญาณเท่านั้นค่ะ ที่จะบอกว่าเขามีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับเราไหม หรือว่า he is into you นะคะ หรือว่า he is not into you เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเรารักเขานะคะ เราต้องการที่จะคบกับเขาเนี่ยค่ะ ก็ลองสังเกตดูว่าเขามีประเด็นเหล่านี้หรือไม่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยสนใจเรามากพอ เขารักเรามากพอค่ะ เขาก็จะไม่ทำกับเราค่ะ เหมือนเราเป็นแค่ของฆ่าเวลา หรือว่าเป็นของที่ไม่มีค่า
ครับ
นะคะ คนที่เขารักเราจริงๆค่ะ เขาก็จะต้อง prioritize เรา ไม่ได้หมายความว่าเขาจะ prioritize เราเหนือคนสำคัญในชีวิตเช่นพ่อแม่นะคะ แต่มันสะท้อนให้เห็นว่านอกจากสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของเขาแล้วเนี่ย เราก็คือถูกจัดลำดับอยู่ในสิ่งที่สำคัญที่สุดเหล่านั้นด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งค่ะที่สะท้อนว่าเขาอินทูเราจริงๆหรือไม่ค่ะ
อืม อืมก็ลองไปปรับใช้แล้วก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่าคู่ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามมันก็อยู่ภายใต้ของการตัดสินใจของตัวเราเองภายใต้หลักและเหตุและผลและสติทุกๆอย่างเลยลองเลือกดูนะครับก็ไปปรับใช้ดูนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่มาร่วมพูดคุยและก็ให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
สมัครใจรับใช้ชาติ ครั้งหนึ่งในชีวิตมาเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องบ้านเมือง ด้วยการสมัครใจเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวทหารหาญมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนลูกผู้ชาย สร้างวินัย สร้างพลเมืองดีของชาติในอนาคต โดยจะได้รับการศึกษาต่อเนื่องทุกระดับชั้น ได้รับการฝึกฝนทักษะอาชีพหลากหลาย สามารถใช้สมัครงานทำมาหาเลี้ยงครอบครัวในวันข้างหน้า แถมได้รับโควต้าพิเศษเป็นนักเรียนนายสิบนายสิบตำรวจข้าราชการกรมการปกครองและอื่นๆ อีกมากมาย สวัสดิการไม่ต้องพูดถึง ครบครันทั้งรายได้ที่มั่นคง ค่ารักษาพยาบาล ประกันชีวิต และเบี้ยเลี้ยง เบี้ยเสี่ยงภัย ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ อย่าลืม 1-12 เมษายนนี้ มีนัดแสดงพลังความรักชาติ ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องรับใช้บ้านเมือง